สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาที่อำเภอเชียงคาน และจะไปไหนไม่ได้นอกจากถนนคนเดิน แต่วันนี้เรามาเช้านะคะ พร้อมด้วยสายฝนโปรยปรายจ้า วันนี้ที่จังหวัดเลย ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ช่วง สองสาม วันก่อนเนี่ย ก็ตกหนักทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็มาช่วงเย็นช่วงดึกๆตกทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะ ขับรถมาตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงเส้นทางเดินที่อยู่ระหว่างขนานคู่กับเส้นถนนคนเดินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในซอยที่เป็นถนนคนเดินนะคะ ช่วงเช้าๆสามารถขับรถลงไปได้ค่ะ เพราะว่ายังไม่มีรถนะคะ วันนี้เราลงขับลงมาที่ซอยเก้าค่ะ เชียงคานเก้านะคะ เขาชื่อซอยถ้าจำไม่ผิดริมโขงเชียงคานเก้าหรือเชียงคานเก้าประมาณนี้นะคะ ก็ขับลงมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่พักเป็นโฮมสเตย์เป็นโรงแรมที่พักทั้งนั้นเลยนะคะ ในสองข้างทางก็จะเป็นบ้านไม้วินเทจทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะเลี้ยวเข้าไปในซอยที่เป็นถนนคนเดินค่ะ ลงมาตรงนี้นะคะ เป็นถนนคนเดินทั้งหมดเลยนะคะ เลี้ยวไปเลยค่ะ วันนี้มีเหตุจำเป็นที่จะต้องมาซื้อของที่อำเภอเชียงคานนะคะ ก็เลยต้องออกมาแต่เช้า ฝนก็ตกอยู่แบบนี้ค่ะ บรรยากาศหน้าฝนก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวก็ลองดูนะคะ บรรยากาศอาจจะแตกต่างกับหน้าหนาวนิดนึง แต่ก็มีมนต์เสน่ห์ไปในแบบของเขา สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ ในถนนคนเดินก็มีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในช่วงหน้าฝนนี้อยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่หนาแน่นมากเท่ากับช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่เป็นไฮซีซั่นของที่นี่นะคะ ฝนตกแบบนี้นะคะ รับรองว่าขึ้นไปบนภูทอกเจอทะเลหมอกแน่นอนค่ะ วันนี้เรามีภารกิจก็คือมาตามหาซื้อกระเป๋าผ้าที่อำเภอเชียงคาน ก็นึกไม่ออกเลยค่ะว่าจะต้องหาซื้อที่ไหนก็เลยมาถนนคนเดินก่อนค่ะ ถ้าที่นี่ไม่มีก็คงจะต้องไปที่แก่งคุดคู้นะคะ ก็มาสะดุดตากับเฮือนยายบับพานะคะ ที่เขามีคาเฟ่เล็กๆสวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ฝนตกปรอยๆแบบนี้ค่ะ แล้วพอช่วงดึกเขาก็จะตกหนักมากๆเลยนะคะ ติดต่อเอ่อกันหลายชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะมีคนไม่มากนะคะที่มาอยู่ในบริเวณนี้นะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ในที่พักค่ะ ตอนที่เรามาตอนนี้นะคะ ก็ตอนเช้าตรู่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศมีฝรั่งนำหมามา เอ่อ เดินเล่นนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยาน อันนี้เดี๋ยวเราพาขับรถชมถนนคนเดินนะคะ ในยามเช้าตรู่ที่ร้านรวงที่พักยังไม่เปิดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็รถก็สามารถลงมาวิ่งได้นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นที่เขาเปิดเป็นตลาดเป็นถนนคนเดินนะคะ ก็ไม่สามารถเอารถลงมาวิ่งได้นะคะ บริเวณด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวและแม่ค้านะคะ เขาก็จะเปิดร้านรวงนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินชมสินค้าบริเวณถนนคนเดินไปเรื่อยๆ จนสุดถนนเลยค่ะ นี่เราก็จะพาขับมาจนสุดถนนเลยนะคะ เริ่มต้นที่เราพาเริ่มต้นมาจากซอยเก้าเนาะ จริงๆแล้วมัน มันเริ่มต้นได้มากกว่านั้นนะคะ ก็คือตั้งแต่บริเวณท้ายวัดนะคะ ก็หลังวัดหรือเข้าไปจอดรถในวัดแล้วก็เดินมาตั้งแต่ต้นซอยมาทะลุท้ายซอยสุดซอยเลยก็ได้นะคะ บริเวณสุดซอยนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีวัดเหมือนกันนะคะ วัดอยู่ต้นซอยแล้วก็อยู่ท้ายซอยเลยค่ะ แต่บริเวณต้นกับปลายจะไม่เหมือนกันนะคะ วัดที่อยู่ปลายที่เรากำลังขับรถมุ่งหน้าไปนี่นะคะ ก็จะเป็นวัดที่เขาอยู่ สามารถนะคะชมริมแม่น้ำโขงวิวแม่น้ำโขงได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไปชมวิวแม่น้ำโขงเหมือนกันค่ะ วิวแม่น้ำโขงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ หลายพื้นที่ของจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็มีน้ำท่วมนะคะ แล้วตอนนี้ปริมาณน้ำโขงเนี่ยเขาก็ปริ่มๆนะคะ ปริ่มแล้วก็ขึ้นสูงมากเลยนะคะ ใน ในเขตอำเภอเชียงคานนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ ขับรถมาใกล้จะถึง สุดซอยบริเวณที่ สามารถจอดชมวิวได้นะคะ ก็จะมี บริเวณตรงนี้ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างนะคะ บางตาเพราะว่าฝนปรอยๆนะคะ นี่เลยค่ะ ขวามือก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ สามารถเข้าไปจอดรถได้ แล้วก็สามารถเริ่มต้นเดินถนนคนเดินได้บริเวณท้ายวัดตรงนี้ค่ะ แล้วจุดนี้เราก็จะจอดรถนะคะ แล้วก็พาไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงค่ะ ที่เพื่อนๆจะเห็นด้านหน้านี้นะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่า ตรงนี้ถ้าบริเวณกลางคืนเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มานั่งทานขนมทานอาหารที่ซื้อจากบริเวณถนนคนเดินนะคะ แต่ช่วงกลางวันตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปริมาณแม่น้ำโขงขึ้นมาปริ่มปริ่มสูง ถ้าฝนตกหนักทุกวันติดต่อกันนานๆ ก็อาจจะทำให้น้ำท่วม เอ่อ บริเวณนี้ได้นะคะ ก็มีเคยมีบางปีที่น้ำขึ้นท่วมบริเวณ เอ่อ ถนนคนเดินเชียงคานนะคะ แต่ปีนี้เราคิดว่าน่าจะไม่ท่วมค่ะ